สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เมื่อ วันพฤหัสที่ผ่านมานั้น มีการประชุมสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ซึ่งก็มีคุณสุชาติตันเจริญรองประธานสภาผู้แทนราษฎรทำหน้าที่ประธานในการประชุม พิจารณากระทู้ถามสดของคุณหมอชลน่านศรีแก้วสสน่านพรรคเพื่อไทย ซึ่งตั้งคำถามไปที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกลาโหมว่า ตอนนี้มี 9 สวของสหรัฐอเมริกามีมติเรียกร้องต่อรัฐบาลไทยถึงเหตุการณ์การชุมนุมทางการเมืองที่มีบอกว่ามีการละเมิดสิทธิมนุษยชน แล้วก็กรณีที่สหภาพยุโรปหรือว่า EU ผ่านกฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพ เมื่อวันที่ 10 ธันวาคมที่ผ่านมาเพื่อเอาผิดกับผู้ละเมิด สิทธิมนุษยชนทั้งสองประเด็นเนี่ยนะครับถือว่าเป็นการแทรกแซงกิจการภายในประเทศหรือไม่ ปรากฏว่าเรื่องนี้ครับหมอชลน่านถูกตอกกลับ แบบหน้าหงายเลยทีเดียวโดยคุณดอนปรมัตถ์วินัยรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีต่างประเทศก็ตอบกระทู้สดชี้แจงแทนนายกรัฐมนตรีว่า กรณีข้อมติเรียกร้องของสวสหรัฐไม่ใช่ประเด็นที่ได้รับความสนใจในสหรัฐ แล้วก็ร่างมติดังกล่าวไม่มีผลบังคับใดๆต่อประเทศไทย เป็นเพียงแค่การแสดงท่าทีเท่านั้น แล้วก็ร่างมติดังกล่าวจะตกไปในชั้นวุฒิสภาสหรัฐในวันที่ 18 ธันวาคมเพราะไม่สามารถนำเรื่องเข้าไปหารือในวุฒิสภาสหรัฐได้ทัน อย่างไรก็ตามเนี่ยกระทรวงต่างประเทศ ได้ทำหนังสือชี้แจงข้อเท็จจริงส่งให้สวสหรัฐทราบเพื่อให้เข้าใจข้อเท็จจริงที่ถูกต้องในสถานการณ์การชุมนุมในประเทศไทย คุณดอนยังย้ำอีกว่าส่วนที่มาที่ไปของร่างมติดังกล่าวนั้นเนี่ย มีสมมติฐานอยู่2ประการ 1. มีการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ของผู้ที่สนใจ ไม่ว่ามาจากองค์กรภายในของสภาหรือว่าภายนอก 2. มีการล็อบบี้จากภายนอกที่ตรวจสอบพบหลักฐานจำนวนมาก ส่วนข้อกังวลจะเป็นการแทรกแซงกิจการภายในประเทศไทยนั้นไม่คิดว่าเป็นการแทรกแซงกิจการในประเทศ แล้วก็วันที่ 16 ธันวาคมที่ผ่านมา ตนก็รับเชิญไปรับประทานอาหารที่บ้านเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำประเทศไทย ที่แสดงความชื่นชมสถานการณ์การชุมนุมในไทยเป็นไปด้วยความสงบ รัฐบาลก็อดกลั้นรับมือกับผู้ชุมนุม ถือเป็นเรื่องกระบวนการปกติ การประชาธิปไตยจะเจอความท้าทายก็เชื่อว่าประเทศไทยเนี่ยจะหาทางแก้สถานการณ์การเมืองได้ในที่สุดคำตอบเหล่านี้ยืนยันต่อข้อกังวลเรื่องการแทรกแซงได้ คุณดอนยังบอกว่าจากการติดตามข้อมติเรียกร้องของสวสหรัฐ เราก็ได้กลิ่นไออย่างมากเรื่องการล็อบบี้ ก็ยืนยันว่ากระทรวงต่างประเทศไม่เคยมองข้ามปัญหาข้อเรียกร้องใดๆ แต่ว่าเมื่อเจอปัญหาแล้วเราไม่โวยวายเป็นมวยวัดออกสื่อแต่จะหาข้อมูลก่อนเพื่อตอบโต้อย่างเหมาะสม ส่วนกรณีสหภาพยุโรปหรือว่า EU ออกกฎหมายคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชน มีผลวันที่ 10 ธันวาคมนั้น ยังไม่เคยได้ยิน อาจจะตกข่าว เดี๋ยวไปหาข้อมูลก่อน ไม่ react กับข่าวทันทีทันใดนะครับนี่เป็นคำชี้แจงจากรัฐมนตรีต่างประเทศ และอีกตำแหน่งหนึ่งก็เป็นรองนายกรัฐมนตรี ก็คือคุณดอนปรมัตถ์วินัย ก็เป็นการตอกหน้ากลับไปยังคุณหมอชลน่านศรีแก้วสสของพรรคเพื่อไทย ว่าไอ้สิ่งที่สวสหรัฐเนี่ยนะครับออกมาดำเนินการอยู่นั้น มันเป็นการดำเนินการผ่านล๊อบบี้ยีสต์ ก็คือมีการจ้างนั่นเอง นี่แหละครับเป็นสิ่งที่ถูกตอกกลับกลางสภาในการประชุมสภาเมื่อวานนี้ครับ